เช้านี้นะคะแจ็คตื่นแต่เช้าเลยประมาณตี 4เพราะว่าเมื่อวานก่อนนอนเนี่ยก็คือหลังจากที่ทำงานเสร็จปรับดินเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็กลับไปกินข้าวตอนเย็นเนาะ แล้วก็ก่อนนอนก็แบบมีเรื่องที่ต้องคิดวางแผนกันหลายอย่างเนาะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยได้ คือมีนาอีกแปลงหนึ่งอะค่ะที่ในใจอะคิดว่าจะไม่ปรับดินน่ะค่ะเพราะว่าดูเหมือนจะพอที่จะทำนาได้ดีอะค่ะแต่พอดี ด้วยความที่แบบเราไม่มั่นใจคือคิดแต่ว่าไม่มั่นใจนะคะก็เลยเข้ามาจับ GPS ดูอะค่ะ ก็เลยดูแล้วว่ามันมีที่สูงอยู่นะที่สูงต่ำมันก็คือ มันยังต่างกันเยอะอยู่อะก็เลย เมื่อคืนก็คิดอยู่แล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคเราน่าจะต้องทำแล้วล่ะ เพราะว่าคือทำครั้งเดียวยังไงก็ได้5ปีเนาะทำไปเถอะ ลงทุนก็ลงทุนครั้งเดียวไปเหอะเนาะ ก็เลยตัดสินใจเนาะตื่นตั้งแต่ตี 4เนาะคิดว่าเราออกมาตั้งแต่เช้าดีกว่าไหมอะเพราะว่าแดดมันจะไม่ร้อนคือถ้าเกิดทำช้าเนี่ยแดดมันร้อนมากสงสารเครื่องยนต์เนาะ ก็เลยพากันออกมาตั้งแต่ตอนเช้าก็ประมาณ 6:30อะค่ะออกมาจากบ้านตอนนี้ก็ประมาณ 7:30แล้วค่ะแดดก็เริ่มออกแล้วอะค่ะ ก็เลย <coughs> เอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มปั่นก่อนนะคะเพราะว่าดินน่ะมันเปียกแล้วก็มันอาจจะเหนียวนิดนึงอะค่ะก็เลยต้องปั่นเพื่อที่จะให้เราสามารถใช้เครื่อง ปรับดินน่ะที่เป็นเครื่อง GPS อะนะคะปรับดินได้ง่ายขึ้นแต่ว่าจะปั่นเฉพาะไอ้ตัวรอบข้างแค่นั้นเองแล้วก็ลากดินไปสู่ลงที่ต่ำนะคะก็คิดว่าอย่างนั้น ก็เลยเนี่ยกำลัง ปั่นดินอยู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะก็กำลังปั่นดินอยู่ ก็น่าจะปั่นแค่2รอบของอันนี้นะคะก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเครื่องปั่นไปเป็นเครื่อง GPS นะคะเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ